happysky channel สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะทุกคนฟ้าจะมาแนะนำสำหรับใครที่ทำคลิปวิดีโอ shorts นะคะใน YouTube หรือว่าใน TikTok นะที่เป็นการอัปโหลดภาพนะ แต่กรณีที่เรามีคลิปวิดีโอเป็นแนวนอน เราจะเอาไปโหลดใน shorts วิดีโอของ YouTube ได้ยังไงนะคะ เดี๋ยวฟ้าจะทำให้ดูตัวอย่างแบบนี้ เดี๋ยวฟ้าจะพาทำเป็น pattern แบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นช่องว่างสำหรับเอาไว้ใส่คลิปวิดีโอของเรานั่นเอง เรามาเริ่มกันแบบนี้นะ แบบง่ายๆเลยนะคะ ให้ทุกคนไปที่ YouTube นะคะ ตัวนี้เนาะ แล้วก็ไปเลือก shorts วิดีโอนะคะ ที่เป็นตัว shorts ตัวนี้เนาะ แล้วแคปหน้าจอไว้ค่ะ ตึ๊ก เป็นตัวอย่างนะคะ หลังจากนั้นกดออกเลย แล้วเราก็จะมาใช้แอปพลิเคชัน ไอบิสเพนท์ กันค่ะ นี่คือตัวอย่างเนาะ เอาละ ตาขอย้อนกลับ ไอบิสเพนท์ พอเราเปิดเข้ามาแล้ว ให้เรากดที่รูปพู่กันนี้เลยนะจ๊ะ แล้วก็รอบนี้ฟ้าใช้มือถือนะคะ ก็มากดเครื่องหมายบวกด้านล่างมุมซ้ายตรงนี้เลย กดเข้าไป แล้วทีนี้เราจะไม่ตั้งค่าหน้ากระดาษ แต่ฟ้าจะใช้วิธีการแบบนี้นะคะ มาตรงนี้เลย นำเข้ารูปภาพ แล้วไปดึงรูปภาพที่เราแคปไว้ ภาพนี้ ขึ้นมาแบบนี้ให้กดยกเลิกนะคะ ใช้นิ้วหัวแม่มือแล้วก็นิ้วชี้เนี่ย แตะที่หน้าจอแล้วก็ย่อลง สังเกตนะคะว่ามันจะมีส่วนตรงนี้เกิน แล้วก็ตรงแถบตรงนี้เกินนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะไปตัดภาพโดยการที่มาตรงเครื่องมือแปรงสี แล้วไปเลือกกระดานภาพวาดนะคะ หลังจากนั้นให้เลือกตรงตัดแต่ง แล้วเราก็ขยับขาตรงนี้เลย เนี่ยเป็นการตัดนะ แล้วก็มาขยับตรงส่วนด้านล่างตรงนี้ด้วยนะคะ ตรงนี้นะ นี่ให้ถึงขอบมันนะคะ เห็นไหม ตรงนี้ก็จะได้กรอบนะคะ ขนาดจอเรียบร้อย หลังจากนั้นก็กดเครื่องหมายถูกไปเลย อ้าว ย่อกระดาษลง เห็นไหม นี่คือขนาดของกระดาษ ต่อมา มาที่ layer นะคะ ตรงนี้นะ ที่เป็นกระดาษซ้อนทับกันนะ แล้วก็ปิดตาค่ะทุกคน เห็นไหมเราก็ได้กระดาษขนาดของ YouTube Shorts นะคะ สำหรับใส่วิดีโอ Shorts เนาะ ใน YouTube นั่นเอง หรือใน TikTok ที่ไหนก็ได้นะคะ ที่เราอยากให้ template เขาเป็นลักษณะแนวยาวแบบนี้ ต่อมาเราก็มาเริ่มแบบนี้นะคะ ให้เรามาที่ Layer แล้วก็ไปที่รูปกล้อง ฟ้าจะใช้วิธีการไปดึงพื้นหลังนะคะ ให้เราเลือกพื้นหลังที่เราต้องการนะ ยกตัวอย่างเช่น ฟ้าเอาพื้นหลังแบบนี้แล้วกัน อ่าแล้วก็ขยายเลยนะ ไปหาพื้นหลังสวยๆ น่ารักน่ารักไว้เลยนะคะ หลังจากนั้นกดถูก ขึ้นมาแบบนี้กดยกเลิกนะคะ ทีนี้ต่อมาเราจะไปหาตัวที่เป็นเหมือนกรอบนะคะ ซึ่งวิธีการนะฟ้าจะไปเอา อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะภาพที่เป็นรูปทรงขนาดแนวนอนของคลิปวิดีโอนั่นเองนะคะ เราก็เปิด layer เนาะ แล้วก็มาที่รูปกล้อง แล้วทีนี้ทำยังไง ฟ้าก็จะอาศัยไปเอารูปภาพ ฟ้าจะยกตัวอย่างภาพภาพหนึ่งนะคะ ที่เป็นภาพที่ฟ้าเคยทำไว้แบบนี้ นี่ อันนี้มันเป็นขนาดของคลิปวิดีโอนั่นแหละ ก็คือ สิบหกต่อเก้า แนวนอน แล้วก็กดเครื่องหมายถูกไว้นะคะ ขึ้นมาแบบนี้กดยกเลิก ต่อมา ทีนี้ต่อมานะคะ ตัวนี้มันจะเป็นแค่เป็นเหมือนพูดง่ายเป็นแค่แค่กระดาษภาพเท่านั้น ดังนั้นวิธีการต่อไปนะคะ ฟ้าก็จะมาที่ตรงนี้ลูกศรที่เป็นแปรงสีแล้วฟ้าก็มาที่ฟิลเตอร์นะคะ แล้วกดปรับสี แล้วก็พอกดปรับสีเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนเลื่อนไปเรื่อยๆ ให้หาคำว่าเปลี่ยนสีเส้นกดนะคะ แล้วก็เปลี่ยนสีเส้นไปเลยว่าเราอยากจะให้สีเส้นมันเป็นสีอะไรนะจ๊ะ สีอื่นนะที่มันตรงข้ามกับพื้นหลังนะคะทุกคน เอาละเอาเป็นสีน้ำเงิน เสร็จแล้วก็กดถูกนะคะ กดกากบาท นี่ เราก็ได้แล้วตรงนี้ ต่อมาเดี๋ยวฟ้าจะให้สองภาพนี้นะคะ เป็นภาพเดียวกัน มาที่ layer ถึง แล้วก็กดสองรูปนี้นะคะ ให้เป็นภาพเดียวกันรวม layer นั่นเอง ก็แตะที่ layer ที่เป็นสีน้ำเงินเนาะ แล้วก็กดรวม layer ตัวนี้ที่เป็นเครื่องมือที่อยู่ด้านบนถังขยะค่ะ กดเลย ตึ้ง เห็นไหมมันเป็นภาพเดียวกันแล้วเนาะ นะ ทีนี้ฟ้าก็จะตัดตัวนี้ออก วิธีการง่ายๆก็คือมาใช้ถังสีนะคะ พอถังสีเสร็จแล้วให้กดเป็นถังยางลบ กดแล้วนะคะ แล้วก็มาแตะตรงสีฟ้าเลย ตึ้ง เห็นไหมมันก็จะเป็นสีขาว ทีนี้เราก็จะมาที่ layer ให้กดพื้นหลังนะคะ ให้เป็นสีโปร่งใสแบบนี้ นี่เห็นไหม เราก็จะได้กรอบตัวนี้ไว้สำหรับใส่วิดีโอของเรานั่นเอง ทีนี้ส่วนที่เหลือตรงนี้นั่นเอง เราก็จะมาตกแต่งนะจ๊ะ มาที่ layer เลย แล้วก็ทุกครั้งที่เราจะใส่รูปภาพเราก็มาที่รูปกล้องเลยนะจ๊ะ แล้วก็ไปหารูปภาพของเราเลยที่ดัดพื้นหลังเรียบร้อยนะ โดยที่เราต้องเตรียมรูปภาพของเราไว้ก่อนนะคะ ซึ่งฟ้าก็จะอาศัยโดยการเอารูปภาพของตัวเองที่ดัดพื้นหลังไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีหลากหลายรูปเลยก็ไปเลือกเอาเลยว่าจะเอารูปไหนนะจ๊ะ โอเคฟ้าเอารูปนี้แล้วกัน นี่ได้แล้วก็กดเครื่องหมายถูก แล้วก็กดยกเลิกนะคะ นี่คือภาพที่หนึ่งที่เราแทรกตกแต่งเข้าไป ทีนี้ต่อมาเราจะใส่เป็นเหมือนลักษณะเป็นช่องทางติดต่อนะคะให้คนติดตามก็ได้ ก็เป็นรูปภาพเหมือนกัน ก็ไปที่ layer แล้วก็รูปกล้องเลยนะคะ ฟ้าก็จะไปหารูปไอคอนต่างๆ นี่ โอเค ก็จะเอาเป็นรูปนี้แล้วกันนะ อันนี้ก็ได้ อ่ะ รูปเฟซนะคะ เสร็จแล้วก็ให้กดเครื่องหมายถูกนะจ๊ะ แล้วก็กดยกเลิกค่ะ เอาละ ทีนี้เราก็จะได้เป็นโลโก้ของ Facebook แล้วต่อไป อยากได้โลโก้อะไรอีกก็มาที่รูปกล้องเหมือนเดิมนะคะ ก็ไปดึงรูปภาพมาขอหาแป๊บหนึ่งนะคะโอเค ขึ้นมาแบบนี้กดยกเลิกนะ เห็นไหม เราก็จะได้เป็นประมาณนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะมาใส่ข้อความเนาะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการใส่ข้อความนะคะ ก็มาที่ layer แล้วบวก layer เปล่าก็คือเครื่องหมายบวกตรงนี้เลย แล้วเปลี่ยนเครื่องมือนะคะ ให้เป็นตัว T แตะที่รูปภาพ แล้วก็แตะอีกรอบหนึ่งนะคะ เอาละ พิมพ์เลยเสร็จแล้วนะคะ ก็กดเครื่องหมายถูก เอาละ ทีนี้มันใหญ่เกินใช่ป่ะ เราก็มาปรับขนาดให้มันเล็กลงนะคะ สามารถที่จะปรับเปลี่ยนสีนะคะ มาที่รูปแบบ แล้วก็ตรงนี้อักขระ ก็จะใช้เป็นสี พื้นหลังนะ เราก็เปลี่ยนพื้นหลังไปเลย ก็ไม่แน่ใจว่าต้องเอาสีอะไรสวยดี ให้มันสวย อ่ะ นี้แล้วกัน เสร็จแล้วก็กดเครื่องหมายถูกนะคะ ทีนี้ต่อมา เนื่องจากว่าชื่อ Facebook ของฟ้าเป็นเพจแฟนเพจเนี่ยก็อันเดียวกันนะ ฟ้าก็ใช้วิธีการเข้ามาที่ layer แล้วก็คัดลอก layer ที่เป็นตัว T เนี่ยนะคะ กดตัวนี้เลย แล้วกดคัดลอก layer เห็นไหม จะกลายเป็นมีสองอันละ แล้วก็มาแตะตรงนี้นะคะ แล้วก็ลากขึ้น นี่ ทีนี้ฟ้าก็จะแก้ไขนิดหน่อยก็คือแก้ไขส่วนที่เป็นตัวกรอบแค่นี้นะคะ ให้เป็นเหมือนสี ถ้าใครอยากจะทำแบบนี้นะ โอเค เสร็จแล้วก็กดเครื่องหมายถูกเรียบร้อยนะคะ นี่คือส่วนที่ช่องทางติดต่อเราก็สามารถที่จะมาที่ layer บวก layer เปล่า แล้วก็พิมพ์นะคะ โอเค อาจจะ เปลี่ยน สีเล็กน้อยนะคะ หรือจะไม่ใส่กรอบก็ได้นะ อ่ะ หลังจากนั้นก็ หา layer เปล่านะคะ ตรงนี้เนาะ ตรงนี้มันมี layer เปล่าอยู่แล้ว แล้วฟ้าก็จะเปลี่ยน อันนี้นะคะ ให้เป็น รูปแปรงสีนะคะ นี่ แล้วก็มาใช้ไม้บรรทัด นี่นะ ทีนี้ก็มาเปลี่ยน เจ้าตัว สีนะคะ ฟ้าจะใช้เป็นสีขาว แล้วก็จะมาวาดตรงนี้เลย ขยับนิดนึงนะคะ โดยการแตะตัวนี้นะ แล้วก็ขยับ แล้วก็กดเครื่องหมายถูก เรียบร้อยนะคะ นี่คือส่วนตรงนี้ แล้วก็ปิดไม้บรรทัดเลยค่ะ กด off จบ แล้วตอนนี้ตรงนี้ด้านบนนะคะ เราก็สามารถใส่ข้อความอะไรได้เลย มาที่ layer แล้วบวก layer เปล่า แล้วก็เปลี่ยนตัวนี้เหมือนเดิมนะคะ เปลี่ยนตัว T นะ ถ้าเราต้องการที่จะพิมพ์ข้อความ เราก็ต้องเปลี่ยนเครื่องมือเป็นตัว T เนาะ ตัวนี้ก็ พิมพ์ไปเลย อือฮึ พิมพ์หัวข้ออะไรอะที่ที่เราอยากจะ เอามาให้ ฟ้าสมมุติเอานะคะทุกคน ปรับขนาด โอเค ทีนี้ ก็ ใกล้จะเสร็จแล้วนะ ขอ ทำแบบนี้แบบเร็วๆนิดนึงนะคะ อ่า แบบนี้ก็ได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ปิดไม้บรรทัดหน่อย นี่แค่นี้ก็ได้นะคะ หรือเราจะมาแก้ตรงนี้นิดนึงให้มันเด่นขึ้นหน่อยก็คือ Happy Sky อันนี้นะ เปลี่ยนเป็นตัว T ด้วยนะคะ แล้วก็แตะที่ข้อความ แล้วก็แตะตรงรูปดินสอนะ แล้วก็ มาใส่ตัวนี้นิดหนึ่งอ่า ให้มันเด่นขึ้นมานิดนึงเนาะทุกคน โอเค เสร็จแล้วกดถูกจบ ทีนี้เวลาเซฟนะคะเราก็จะมาที่ลูกศร แล้วก็บันทึก พี เอ็น จี พื้นหลังโปร่งใสนั่นเอง จบเรียบร้อยนะคะ เราก็ได้เป็น pattern นะคะสำหรับเอาไว้ทำคลิปดีๆได้แล้วนะได้แล้วนะคะ โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะให้กำลังใจกันด้วยเนาะคลิปนี้โอ้โห ตื่นมาตีสองตีสามนะเพื่ออัดคลิปให้กับทุกคนเลย เนื่องจากว่านอนไม่หลับค่ะทุกคนก็เลยหาอะไรทำนะคะ เอาสิ่งดีๆมาแบ่งปันให้กับทุกคนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วเจอกันในคลิปหน้า happysky channel สวัสดีค่ะ